จมอีกแล้ว เบียดเกินครับเบียดเสาเกิน มันต้องมาฝั่งนี้ โอ้โหเสียต้นครับ โชว์ตลอดพระเอกของเรา แม่ ตกทางแล้วไอ้น้องเอ้ย จำลิฟต์ มันตกทางตัวนั้นน่ะ พี่อะมองเขาเพชรไปอยู่ทางพี่ ไป ไม่ไม่ไม่ ใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันดันดัน มันตกทาง ตกทางครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
ทางบวมหนักครับเมื่อกี้เสียต้นติดเต็มๆเลย ผมก็เลยบอกว่าถ้าบวมขนาดนี้ขุดออกครับ ขุดออกตั้งแต่นี่เลย อ่าขุดออกไปเลย นั่นแหละเขี่ยเอาหินเล็กๆมาใส่ เดี๋ยว เออนั่นแหละ นั่นละ ไม่มีอะไรแข็งเกินปูนแล้ว หรือว่าคอนกรีตปะ จะเดินลงมาตรงนี้ จะเดินลงมาตรงนี้หนึ่ง พะเยลบรถเนี่ยนะ หรือว่าเจ้าแข็งก็รถ <laughs> โอ้ยอย่าเอาดินใส่ไหม อ่า เล็กเขียวเล็กเขียนเดียวบ่คุ้มกับเขียวเบิดปากดิบัว <laughs> ยัง <laughs> ลักษณะที่ว่าล่ะ ฮ้อนนี่เลียวแดดมันเนี่ย บ่ขันบ่ขันเอาต้นบักม่วงนี่ออกนี่บ่มีปัญหาดิเอารถดำถอยเขาซื้อนี่ ขันต้นบักม่วงบ่เอาไว้ บ่ได้ถอยเขานี่ซ้ำรถถอยขึ้นถนนนี่ ตักเวียงเขาเวียงเขารถ คนออกมาแพงต้นบักม่วงก็คือ ที่จริงอ่ะเขายืนอยู่ทั้งถนนเลยถอยไปตรงๆอ่ะไม่โคตรตาขันเวียงขึ้นทางขางเลย สบาย
โอ้โหนี่เราบ่ย้าน ย้าน
โอ้ยมึงบ่เคยเห็นหมองูติ ยึกยักยึกยักอย่างนี้หมองู เราคิดว่ามือไม่โคเป็นงูเด้ ยางลงมาเลยครับ ยางลงมาเลยยางลงมาเลยกวดเอามองเนี่ยล่ะ ใส่ ใส่ใส่ แน่นเลยแล้วเนาะ มันเอาก้อนใหญ่มาใส่มันกัน โคโลเคเลียแล้ว กวดกวดแล้วนี่ ยางลงมาเลยยางลงมาเลย ยางลงมาเออกวดเอาใกล้ๆนี่มันมันก้อนใหญ่ข้างหลังอ่ะ มามาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย เอามือจ่อเอาใกล้ๆนี่มันจะค่อยมุนดี กวดลงมาเลยกวดลงมา เออนี่แหละตรงที่มันละเอียดมันอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากให้เขาเอาอยู่ตรงนี้ ด้านข้างมันก้อนใหญ่เกินครับ ยางมันจะแตกข้อไม้นะไอ้แมคโครมันไม่เท่าไหร่หรอก เออนี่แหละ เห็นไหมเราต้องคิดช่วยเขาสักหน่อยครับ น้องเขายังไม่ ฝึกวิชาลมปานยังไม่แข็งแกร่งพอ นี่กวาดเราตรงนั้นแหละเออที่มันละเอียดละเอียดนั่นละ นี่ครับหินละเอียดทั้งนั้นครับ ถ้าเรามาเอาด้านข้างมีแต่บักโคโลเคลีครับ ยางฉีกหมดแล้วครับผม โอ้ยเมื่อกี้ลงมาไม่ทันเสียต้นไหม เสียต้นแสดงหนังไม่ทันนะ ของไงเดี๋ยวของแกของไงเดี๋ยวจะเขียวเรามึงไงไปเขียวเรา บอกของไงเดี๋ยวจะเขียวนี่แล้ว สามสี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว แก้ว
มันโดนเลยว่าบ่โดนก็หาเดียวกันนะ
โดนแล้ว
อุตส่าห์อุตส่าห์เลี้ยงกันแต่เลี้ยง เริ่มเที่ยงอย่างเลยที่
เออคำมันเทยากกันยับคำมันเทนี้ปูเอา เอาไปโค้งลงไปเคลียร์แล้วก็ปูเหยียบไปเอาขึ้นยังทีแหละ ถอยมาถอยมาไอ้หนุ่ม โอ้ยไอ้นี่เราประหยัดรถมา
อ่าไม่เอาแกมา
มันมันซื้อมาอย่างก่อนคนขับไปโค้เนี่ย
ไอ้ไอ้กอบเด็ก
ก๊อปเต
ไอ้นั่นคือว่า คือว่าว่าแตก
แจ็คแจ็ค
แตกแตก
แตก ตะละแลกแตกแตกจันลันลาชูวับชูวับมาเนี่ย <laughs>
อันนี้แก่แล้ว
ยองไป เบิ้งยองมันไปข่มขืนกระเทยโดนกระเทยขวนหน้ามึงเบิ้งด้วยยองเฮ้ยมึงกระเทยขวนหน้า มึงได้จักน้ำเหมือนนั้นมึงไปข่มขืนเขา ฮะ มึงข่มขืนแล้วมึงได้อีกเที่ยวเหมือนนั้น
ตาหลายว่ามี
มันกินน้ำมะพร้าวสามหน่วยมันของขึ้น
ไปนั่น มันแห้งแล้ว
ฮะ ตันเท่านั้นเลยขีดต้มฟงใช้รถหนาลงกูไม่แห้งเลยมึง
เอ้ย
เคลียร์มาอีกเคลียร์มาอีกเคลียร์มาอีกเลยเคลียร์มา เอาไปข้อยางเหยียบเอา เออแก้ว ไม่ข้อยางเหยียบก็แจ๋วแล้ว นั่นละ ยางเหยียบเลย ยางเหยียบแล้วกันนะเคลียร์ ใช้ตีนเหล็กให้เป็นประโยชน์เหยียบอย่างเดียวเบลเหล็กออกเนี่ยยอง ยางหายเอาเหล็กออก อ่า
แล้วว่ามึง
แล้วเฮ็ดโอไหม
เก็บหัวยังมันไปดีว่ามี
เอามึงสิใส่ไฟหลีอยู่ติอยู่นี่
เอายังกลับบ้าน
เอาไปเล่นน้ำก้นกันตัวบักเนา กูไปปิดหลังให้มึงดอก
เออธรรมดาเนาะ
ยางมาอีกไปบอกมันยางขึ้นมาอีกยางยำอีก อย่าบังไปอย่าบังไป ยำอีกยำอีกยำเบียดเบียดไปทางบุญมาเนี่ย เออเบียดเบียดไป บอกได้กัน อ่ามา เหยียบอย่างเดียว โอ้เก่งอยู่นะคนขับแมคโครนะ เก่งอยู่เก่งอยู่ต้องย่องเอาพี่น้อง ไม่ย่องเอาเดี๋ยวเขาจะสั่ง มันบวมครับมันบวมฝนตก หน้างานนี่พังยับเยินเลย ยังไปเอาเล็กออกนะครับนะเล็กเห็นปะเล็กก่อนแทงง่ายๆนะ มันจะพลิกใส่ยาง เห็นปะเล็กไหมเล็กเล็กเล็ก เล็กแทงง่ายๆออก นี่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 มันเหลียวไปเห็นเล็กกว่าเดิมนี่นี่ไหม เล็กก็คักต้นนี่ไหมเออ เล็กออก อ่าทุบทุบลงไหม เออ เอาละเอาออก แม่ตะปูพร้อม เออนั่นอันนึงอ่ะโอ้ยเล็กแม่มาตรฐานครับวะ มาตรฐาน มาไปยังขันได้ขุดลงเลิกบันนี้แล้ว นี่แหละยันตะบกก้อนใหญ่ๆนี่แหละนี่ เคลียร์ลงมาอีกเคลียร์ลงมาอีก ที่จริงแล้วแม่โคมก็เอื้อมถึงแล้วแหละ
ขอซื้อไปคุยไปอำมูไปยัง
เจ้ อ่ะ วอร์มวอร์ม วอร์มเที่ยวแรกก่อน ถือกล่องง่ายครับ ครับ ถือกล่องง่าย เบียงไว้ไอ้จะถอยมาเด้อไอ้ถอยมากับเบียงมาเด้อ
ครับ
ลวดแล้วเดี๋ยวจะเบิ้งนะครับถือไว้ อาจจะบืนออกนี่ให้เบิ้ง ตัวจะเบิ้งคลิปเด็ด ตัวออกได้เปล่า
ห้าสิบห้าสิบครับ
มันจะไปติดตั้งบนไอไปเบียดคนหลายคนมันต้องมานี่นะจริงๆเนาะ
แม่นครับ
สิเลี้ยวออกมาทางพี่แหละ ก็ต้องใส่หลายแล้วดอก แล้วป่ะ <laughs> อ่ะขอบคุณน้องเสียต้นครับผม นี่ครับน้องเสียต้นคือกันครับ สมชื่อว่าเป็นไอ้กับน้องกันอยู่ ว่ามันหลงผลละเห็นเงี้ยมาขึ้น เนี่ยเราจะเทตรงนี้ครับเทได้เยอะแล้วนะ ยายขี้เหนียวแกไม่ให้เทติดกันแล้วนะให้เทห่างๆ น่าจะเทติดกันมาเลยนะ ติดกันมาเลยก็ค่อยเอาแมคโครมาเขี่ยแมคโครก็อยู่ใกล้นิดเดียวเอง นี่ครับทีมสอง standby แล้วครับทีมสอง ของเราก็เหลืออีกเที่ยวหนึ่งก็จะครบห้า โอ้เห็นเสียต้นติดเมื่อตะกี้นี่ เสียวแทนเลยครับผมต้องบอกเบรกเกมเลย ต้องแต่งทางเลยครับ ไม่แต่งทางนี่รถพังแน่นอนถ้าจะแบบโชว์กันเนี่ย ยันตะยางหัวแหละ เออ น้อยเดียวก่อนนะไม่ใช่ขี้เหนียว
คือบางแก้วแม่น
บอ โอเคครับ นี่นะครับ ทีก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะ แต่ก้อนใหญ่ๆ